สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามชมให้กำลังใจยายเพ็ญด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
อันนี้หญ้าหวานชนิดเล็กค่ะเพื่อนๆ หญ้าหวานถ้าเกิดว่ามัน นี่ หญ้าหวานชนิดเล็ก อ่อนอยู่ค่ะ แต่ว่ามันเล็ก ดอกมันสวยนะคะเพื่อนๆ ยายเพ็ญไปเก็บต้นใหญ่ๆมา นี่เก็บให้ดู <laughs> กำลังออกดอก <laughs> แต่อันนี้ไม่เอาไปค่ะ เก็บให้ดูเฉยๆค่ะ หญ้าหวานค่ะเพื่อนๆ มาเก็บผักอย่างอื่น เจอหญ้าหวานก็อดไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ เพราะมันงามค่ะ โอ้ยนี่เห็นต้นมันโก่งเลยค่ะเพื่อนๆนี่ มันงาม งามจนโก่งเลยค่ะ กรอบมากเลยค่ะ แล้วอันนี้ก็ <laughs> ต้นผักค่ะเพื่อนๆ แต่ว่ามันแก่แล้วค่ะ นู่น ไปดู อุ้ยผักหญ้าหวานกำลังขึ้นค่ะเพื่อนๆ กำลังขึ้นอ่อนๆค่ะ อันนี้ก็ใช่ค่ะ มันกำลังขึ้น เก็บมาหน่อยค่ะ ลมแรงจังเลยค่ะ ผักทั้งหลายนี่ชอบขึ้นข้างถนนค่ะ เก็บมันเลยค่ะ มันอ่อนมันอวบ โอ้ย ดูความอ่อน ดูความนุ่มของมันสิคะ และดอกมันสวยด้วยนะคะเพื่อนๆนี่ ผักหญ้าหวานค่ะเพื่อนๆ เก็บมันทุกยอดเลยค่ะ อร่อยมากค่ะ ยายเป็นเอาไปลวกกิน อร่อยอร่อย อร่อยมากค่ะ ดูยอดมันสิคะ อวบๆเลยค่ะ โอ้ย หลายกออยู่ค่ะเพื่อนๆ เยอะค่ะ เยอะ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  โอ้ย บวบๆอ่อนๆ งามมากเลยค่ะ อดเก็บไม่ได้ค่ะเพื่อนๆ ดูความงามของมันสิคะ งามมาก หลายผักเกิดด้วยกันค่ะ แซงกันเกิดค่ะ อ่อนๆค่ะ อวบมากเลยค่ะ ผักหญ้าหวาน เก็บแล้วเก็บอีกค่ะเพื่อนๆ มันโดนฝนแล้วมันถอดยอดใหม่ค่ะ งามมากเลยค่ะ อย่างนี้อดเก็บไม่ได้ละค่ะ